สวัสดีค่ะ แม่หมอเน็ทและไพ่จะบอกนะคะ อ่ะมาดูกัน <laughs> เดือนนี้มาลงช้า ข้อความถึงคุณเดือนนี้ ย้ำเหมือนเดิมคุณไพ่เป็นแนวทางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะ อันนี้ฝาก ส่วนใครสนใจเปิดไพ่กับทางแม่หมอเมื่อกี้อะไรนะ หน้าไพ่หก เมื่อกี้ที่วางไว้ อืม เป็นหน้าไพ่หกเหรียญเนาะ อันนี้ก็กระเด็นไปเลยจากหกเหรียญอ่ะจ้ะ ใครสนใจเปิดไพ่กับแม่หมอก็ติดต่อช่องทางหน้าโปรไฟล์เนาะ สอบถามก่อนได้ Love ปิดก่อนนะ ปิดก่อนนะจ๊ะลูก Love หกเหรียญ Love จ้า โอ้เสน่ห์แรงนะช่วงเนี้ย อืมใต้สำรับ <coughs> ใต้สำรับราชินี The Empress นะจ๊ะ ราชินี The Empress น้ำหมอเรียกราชินีจ้า เออ มา มีหกเหรียญ The Empress แล้วก็ เก้าถ้วย เอ้ยหกไม่ใช่สิพูดผิด หกเหรียญ Love เก้าถ้วย The Empress โอ้เป็นคนมีเสน่ห์เนาะ เออ บางคนเป็นคนที่แบบว่ายังไงล่ะ มันมีเสน่ห์ต่อ <coughs> ทั้งเพศเดียวกันทั้งเพศตรงข้าม ได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือเนาะ เป็นที่รู้จัก เป็นที่พูดถึงในหมู่วงสังคม <coughs> ทั้งที่ใกล้ชิดและไม่ใกล้ชิด เออเหออ่า เป็นคนที่ ก็เรียกว่าหน้าตาดีกว่า กว่ากรรมพันธุ์ตัวเองด้วย เออ หรือไม่ก็คือมันมีจุดเด่นในเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเนาะที่มันดูดีกว่า เออ กรรมพันธุ์ที่ตัวเองสืบทอดมาหรือรับ ดี เอ็น เอ ในด้านที่ อ่า รูปลักษณ์ภายนอกเนาะ อ่า รูปกายภายนอก รูปลักษณ์ภายนอก ผิวพรรณหน้าตา เออ ส่วนสูง ผม สีผิว อะไรแบบเนี้ย ที่มันเป็นจุดเด่นเนาะ ได้รับข้อจุดเด่นมา เออ ไพ่เน้น เน้นไปทางนี้ อือหือ มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ดี เออเฮ้อ ได้รับการดูแล <laughs> ได้รับการดูแลการอุปถัมภ์ที่ดีเนาะ เออ หมายถึงบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคน ไพ่บอกมา เออ ในช่วงนี้มีเสน่ห์จ้ะ นะ เป็นที่รัก เป็นที่นิยม อืม เป็นแบบว่ามีคนอยากดูแล เออ นะ มีคนอยากดูแล ถ้าบางคนเป็นคนที่เคย เคยผ่านชีวิตคู่มาแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือโสด ก็มีคนอยากจะมาเป็นผู้อุปถัมภ์ เป็นผู้อุปถัมภ์ชั่วคราวนะ แต่ว่า เออ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ เออ ในเรื่องความรักเลย เราจะได้รับการ take care อย่างดี หรือคู่ของเราอยากให้เราดูแลเขา take care เขาอย่างดี อืม สลับฝั่งกันได้นะ เออ สรุปก็คือ บางทีก็แฟนเปย์เราเพื่อให้เราเปย์แฟนกลับจ้ะ ช่วงนี้ มาเรื่องนี้ล้วนๆ เออ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ไพ่ออกมา เออ มี เขาเรียกว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มี อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดาคุ้มครองเนาะ เออ ถ้าพูดง่ายๆนะ อืม เยอะนะ มาคอยส่งพลังงานดีๆ energy ดีๆ เออ คอยอุ้มชู คอยอุปถัมภ์ อืม หรือคอยดูแลอยู่ใกล้ๆ แต่ แต่ไม่เกินกรรมของคุณนะ คือดูแล เออ มาส่งพลังงานดีๆให้คุณ เออ มาทำให้คุณมีความรู้สึกที่ชีวิตตื่นมาแล้วมันแฮปปี้ มันสดใสแบบนี้ อืม ถ้าเกิดว่าตื่นมาแล้วมันรู้สึกแฮปปี้ มันสดใส อืม โดยไม่มีสาเหตุ อยู่ดีจิตมันเบิกบานเองน่ะ นั่นแหละเป็นพลังงานของ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขามาส่ง ส่ง energy ดีๆให้กับคุณ แค่นั้นเอง อืม ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้ สรุปมันเป็นอะไรที่ผิวเผินมากจ้า เดือนนี้ว่าทำไมมันถึงมาช้า เออ ประมาณนั้นแหละ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แฮปปี้ บ๊ายบาย